ลงเพจกัน
เอา
อ่าที่นี่
กิน ไม่ให้กินอีกไปไปไป
ไม่ให้แล้วนะตอนนี้
ไม่ให้เหรอกิน
ลง ลงเขตเว้ยใครจะยอมแพ้อะไรล่ะ
โอ้ ลงเพจไม่ยอมอีกแล้ว
ลงเขตใครจะยอมแพ้ได้ล่ะลงเขตเว้ย
ลงเพจเหรอ
ใครจะยอมแพ้นะ
ใครจะยอมแพ้เหรออื้อหือหือ
ลงเขตเว้ย
กิน
หักขา
อย่าเข้าอย่าเข้า
โอ้ย
อย่าเข้าใจเย็น
ดวนเดือด
ตุ๊บตับ ไปแล้ว bye bye ไปแล้ว
โอ้
ไปแล้ว ไปแล้วไปจ่อยอีกนะเขาก็ได้อื้อหือ
หนึ่งสอง
หือมั่วอะไร
เอาหันดิสัน
โอ้เจ้าจะบอกแม่ข่อยเห็นดู
หนึ่งสองกันยังวะ
เขาเล่นเดิมพันกัน
เฮ้ยห้ามบอกเด้ก็เสียตังค์ดิ
ว่า